ระดับสายตาสั้นเท่าไหร่ควรจะใส่แว่นนะครับ ก็น่าจะเป็นคำถามนะครับที่หลายๆคนยังสงสัยนะครับ หรือว่าคนที่ ยังไม่เคยสวมใส่แว่นตานะครับ เริ่มมองอะไรไม่ชัดอยู่บ้างนะครับ ก็เป็นคำถามที่ สลับซับซ้อนนะครับ ต้องใช้ ข้อมูลหรือว่า หลายๆปัจจัยในการที่จะ พิจารณานะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับสำหรับ สายตาสั้นน้อยๆนะครับ อย่างสมมุติสายตาสั้น ห้าสิบเนี่ยนะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับ อาจจะบอกว่ายังไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ แต่ถ้า สมมุติ ถ้าใครที่มีปัญหาสายตาสั้นนะครับ ลบห้าสิบแล้ว คุณจำเป็นต้องขับรถกลางคืนนะครับ หรือว่าคุณต้องใช้สายตาในการที่จะ มอง อย่างประชุมหรือว่าสัมมนานะครับ สมมุติถ้าคุณนั่งอยู่ด้านหลังเลยเนี่ยนะครับ คุณก็อาจจะต้องการความคมชัดในระดับลบห้าสิบ คุณอาจจะจำเป็นต้องใส่นะครับ หรือว่า ยกตัวอย่างนะครับ ในวัยเรียนหรือว่าวัยอนุบาลเนี่ยนะครับ ลบห้าสิบเนี่ยนะครับ ผู้ปกครองบางคนก็อาจจะบอกว่าไม่ ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ หรือนะครับ ในเด็กอนุบาลนะครับ เด็กวัยเรียนเนี่ยนะครับ ถ้ามีปัญหานะครับ สายตาบวก สองร้อย นะครับ เอ่อ เพื่อไม่ให้เด็กมี พัฒนาการการมองเห็นที่แย่ลงไปเนี่ยนะครับ หรือว่าส่งเสริมนะครับ กระบวนการพัฒนาการของการมองเห็นในเด็กวัยเรียนเนี่ยนะครับ บวก สองร้อย เนี่ยจำเป็นต้องใส่มากนะครับ จำเป็นต้องใส่เลยนะครับ แต่ถ้านะครับ ในรายที่มีปัญหาสายตายาวนะครับ อายุอาจจะสักเกือบ ห้าสิบ เนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติ มีปัญหาสายตายาวบวก สองร้อย นะครับ แต่นะครับ คุณไม่ได้ใช้ สายตาในการมองเห็นระยะใกล้ๆเนี่ยนะครับ บวก สองร้อย คุณอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องใส่ก็ได้ แต่ถ้าสมมุติคุณมีอาชีพหรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องมอง เอ่อ เอกสารนะครับ หรือว่าเล่นโทรศัพท์นะครับ มีความจำเป็น อันนี้ต้องใส่นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ หลายๆคน ที่มีปัญหาสายตานะครับ อาจจะรู้สึกยังลังเล หรือว่าไม่มั่นใจว่าเรามีความจำเป็นต้องใส่แว่นไหมเนี่ยนะครับ ก็ เราต้องใช้ ปัจจัยหลายๆปัจจัยนะครับ ที่จะมาพิจารณาว่าเราควรที่จะใส่แว่นหรือเปล่านะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่มีปัญหาสายตานะครับ อยากจะเข้ามา ตรวจวัดสายตานะครับ ก็สามารถที่จะ inbox เข้ามา ในเพจร้านแว่นตาระยองนะครับ Fashion Optical นะครับ เพื่อนัดหมายเวลานะครับ แล้วก็ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากนะครับ กด Subscribe นะครับ ช่องทาง YouTube ของผมเองนะครับ ก็ ช่องทางนะครับพี่บูลนะครับ หาวิชิตนะครับ P I B O O N นะครับ H A V I C H I T นะครับก็ฝากติดตาม คลิปนะครับที่เป็นข้อมูลความรู้สำหรับใครที่มีปัญหาสายตานะครับแล้วก็ ในเรื่องของตัวเลนส์ด้วยนะครับก็ ฝาก Subscribe นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ